รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ก็สวัสดีครับเพื่อนวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้มาพบเจอกันครับ วันนี้ก็อากาศร้อนแรงมากครับ กว่าจะได้กลับไปทำงานนี่ผมขอลากอีกสัก2-3 เดือนเพราะว่า ทุเรียนจะขาดน้ำครับสงสารต้นไม้เนาะ ไม่เป็นไรเราทำงานเผื่อไว้เยอะแล้วนะครับ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับไปไม่ทันกินข้าววัดก็มาทำข้าวผัดกุยครับ สูตรนรกโอเคเดี๋ยวไปชมกันเพื่อนๆดูแลสุขภาพนะครับ รักคิดถึงและห่วงใยเสมอ อย่าเจ็บคอปวดกระดูก ใส่ทุกอย่างยกเว้นน้ำมัน ใส่ไข่ลงไป2 ลูก ใส่มะละกอลงไป ก็แค่ข้าวผัดอาหารง่ายๆหลับตาทำก็ได้ ของลาซาด้า อ้อยไอเนี่ยเอ้ย ปาน ใส่พริกไทยลงไป นี่ก็เสร็จแล้วครับข้าวผัด ก็ปลาเค็มนะข้าวผัดกุ้ยครับปลาเค็มแล้วก็แขวนไว้นะครับก็ได้กินนานๆนะครับผมเอาแค่กลิ่นมันพอ นะจ๊ะ บางคนไม่ชอบเปียกๆผมชอบเปียกๆนะครับ ร่อย นี่ก็ชิมข้าวผัดกุ้ยนะครับสูตรนี้ได้จากเวียดนามนะครับเนี่ยปลาเค็มก็ ตรงหน้าเรานะลอยไปลอยมา เอาแค่กลิ่นมันพอครับ เนื่องจากช่วงนี้เกิดภาวะแล้งจัดเนาะ ไม่ไหว ทุเรียนก็ร่วงน้ำไม่รู้จะมีรสได้เท่าไหร่เนาะ ชิมแรกก่อนครับ สูตรนี้กลมกล่อมครับเพื่อนๆไม่ได้โกหก ขอให้มันถึงเกลือ ถึงเกลือถึงพริกถึงไทยข้าวผัดแมวทำก็อร่อย ครับ ไม่มีอะไรมากมาย นะ นี่ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแห้งนะ ใครชอบเผ็ดนะไม่มีพริกสดเราก็กินพริกแห้งแทน โอเคเดี๋ยวเราทานให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง กินไปก็มองปลาเค็มไปนึกภาพว่าเรากินครับปลาเค็มนะครับ สุดจัด